ได้ขอให้ทางบ้านพักเด็กและสตรีที่จังหวัดขอนแก่นนะครับได้มีการ พูดคุยนะครับแล้วก็ สัมภาษณ์กับตัวน้องนะครับแล้วก็ภายในวันนี้จะมีการพาตัวน้องไปตรวจสุขภาพนะครับว่าเป็นอย่างไรส่วนกรณีของทางด้านทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับด้านการสอบสวนต่างๆก็คงต้องปล่อยให้เป็นการกระบวนการยุติธรรมที่ดำเนินการไปแต่ในส่วนของพม.นะครับก็คงจะดำเนินการในส่วนการดูดูแลนะครับสภาพจิตใจแล้วก็ร่างกายของตัวน้องเขานะครับ
รัฐมนตรีฮะ อ่าที่ให้ไปสำรวจหนี้กระทรวงพมฮะของราชการนะครับนายไหนบ้างครับ
ครับเจ้าหน้าที่กระทรวงพม.ในขณะนี้นะครับโดยบุคลากรมีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนนะครับ เนื่องจากเราได้เพิ่งเริ่มนะครับไปเมื่ออาทิตย์ก่อนทำให้ได้มีการสำรวจนะครับผ่านทั้งระบบออนไลน์แล้วก็มีการทำแบบสอบถามเนี่ยประมาณ สามพัน กว่าคน สามพันสามร้อย คนนะครับเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ว่าจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้ไปพูดคุยกันมาแล้วก็มีการสำรวจข้อมูลมานั้นเนี่ยเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับประมาณกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหนี้เกือบทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็หนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ประมาณไม่ถึงไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะครับหนึ่งล้านบาทบวกลบนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น ข้าราชการที่เป็นหนี้เกี่ยวกับเรื่องทั้งเรื่องบัตรเครดิตนะครับเรื่องสินเชื่อบ้านแล้วก็สินเชื่อรถยนต์นะครับจะแบ่งเป็นเกือบเกือบจะเท่ากันเลยนะครับสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็โดยส่วนใหญ่นั้นก็ยังไม่แน่ใจว่าจากนี้ไปแล้วจะมีการก่อหนี้นะครับหรือว่าจะเคลียร์หนี้ได้อย่างไรปัญหาที่สำคัญก็คือการที่ เงินเดือนที่ได้ออกมานั้นนะครับไม่เพียงพอกับการจ่ายมูลหนี้ที่มีอยู่ ดังนั้นแนวทางนะครับของกระทรวงก็คือเมื่อได้ข้อมูลครบตัวเลขทั้งหมดแล้วนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยปริมาณหนี้ที่มีอยู่เนี่ยนะครับ คาดว่ามีอยู่ประมาณ สามพัน กว่าล้านณตอนนี้นะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยยอดหนี้สินเนี่ยอยู่ที่ประมาณคนละ เก้าแสนหกหมื่น กว่าบาทนั้นเนี่ยก็พอได้ภาพรวมทั้งหมดกว่านี้แล้วก็จะหาเจรจากับสถาบันการเงินนะครับว่าในการปรับโครงสร้างหนี้หรือว่าการลดดอกเบี้ยหรือว่าการจะลดต้นลดดอกอย่างไรนะครับก็คงใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับคาดว่าหลังปีใหม่น่าจะได้ข้อมูลครบทั้งกระทรวงนะครับ
พี่ท็อปครับตอนนี้มีกรณีของ อ่ามีองค์กรหนึ่งครับที่เอาเด็กหกขวบไปกราบไหว้ครับแล้วก็เหมือนกับว่ามีบารมีเท่าพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยครับตรงนี้ทางพมคงจะมีการเตรียมเข้าไปตรวจสอบ
คือตรงนี้นะครับการที่จะใช้ เด็กและเยาวชนในกิจการใดก็แล้วแต่นะครับต้องเรียนว่าถึงจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ เด็กแต่ละคนก็มีสิทธิ์นะครับที่จะได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เรียกว่าเอื้อในการที่เขาจะเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่ มีคุณค่าของสังคมนะครับอันนี้ความเชื่อเป็นสิ่งที่คงจะไปห้ามคงจะไปบอกเล่ากันไม่ได้นะครับแต่คงต้องขอให้แต่ละฝ่ายทุกๆฝ่ายนั้นใช้วิจารณญาณในการที่จะบริโภคสื่อบริโภคข่าวนะครับแล้วก็จะดำเนินกิจการใดๆตามความเชื่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่าในกรณีที่เกิดขึ้นนะครับก็คงต้องฝากผู้ใหญ่ที่อยู่รอบๆตัวน้องเขานะครับในการพิจารณาว่ามัน มีเรื่องราวเป็นอย่างไรมาอย่างไรและเชื่อว่าคงจะมีอีกหลายหน่วยงานที่ถ้าหากว่า เกี่ยวข้องนะครับเข้าไปดูเกี่ยวกับเรื่องเรื่องศาสนาเรื่องความเชื่อต่างๆนะครับในส่วนของพม.เราเป็นห่วงเกี่ยวกับวัฒเอ่อเรียกว่าวัฒนาการการพัฒนาการตามแต่ละช่วงวัยของน้องนะครับการคิดการเจริญเติบโตทางความคิดของน้องเขาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากกว่านะครับ
มองว่าเคสนี้เป็น child grooming เพื่อหวังผลประโยชน์จากเด็ก
อันนี้ยังตอบไม่ได้นะครับคงต้องรอดูแต่ว่าก็ คิดว่าคงต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆเนี่ยทำงานร่วมกันนะครับแต่ว่าความเป็นไปได้หรือไม่นั้นคงต้องเดี๋ยวคงต้องให้ผู้เชี่ยวชาญพิจารณาก่อนนะครับเพราะว่าก็มีคนเข้าไปติดตามอยู่ พอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับ
ในถามเรื่องที่คุณนิกรออกมาว่าอยากเรื่องนิรโทษกรรมว่าอยากให้เสนอในนามพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยจุดยืนของชาติไทยพัฒนา
ครับเท่าที่ได้พูดคุยกันนะครับก็มีหลายจุดที่ มีความคล้ายคลึงกันนะครับเช่นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่เราจะแยกออกมาไม่ได้อยู่ในร่างพรบนิรโทษกรรมนะครับอันนี้ถ้าหากว่าไปในทิศทางเดียวกันสิ่งที่ทางคุณนิกรเสนอให้กับทางรัฐบาลนะครับในการที่จะนำเสนอในนามของพรรคร่วมนะครับเป็นร่างนิรโทษกรรมพรบนิรโทษกรรมของพรรคร่วมนั้นคิดว่าก็จะเป็นการแสดงถึงความเหนียวแน่นนะครับความเป็นทีมเวิร์กของพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันนะครับจะเป็นประโยชน์กับรัฐบาลนะครับ
มีบางฝ่ายเสนอว่าไม่อยากให้ใช้ชื่อกฎหมายนิรโทษกรรมนะอยากให้เปลี่ยนเป็นปรองดองสมานฉันท์แทน
จริงๆจะเปลี่ยนไปเป็นชื่ออื่นเลยก็ได้นะครับเพราะว่าบางครั้ง ปัจจุบันมาถึงวันนี้เนี่ยคำว่าปรองดองคำว่านิรโทษนะครับก็โดนใช้ไปจนเรียกว่า บางครั้งอาจจะเป็นการสื่อความหมายที่คลาดเคลื่อนได้นะครับอาจจะเปลี่ยนชื่อพรบไปเลยก็ได้แต่หัวใจสำคัญนะครับก็คือการที่เรียกว่าทำให้ผู้ที่หลงผิดไปหรือว่าตกกระไดพลอยโจรไปเนี่ยนะครับได้รับความยุติธรรมนะครับแล้วก็ให้อภัยกันนะครับ โอเคครับขอบคุณครับครับ